สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามากับสปอยวันพีซในตอนที่ 1081 สปอยแรกกันดีกว่านะครับ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยพีคยิ่งกว่าตอนที่แล้วอีก ตอนที่แล้วว่าพีคแล้วถูกไหมมีตัวของกราฟเนี่ยมาโชว์ท่า Galaxy Impact ต่อยทีเดียวเมืองกระจุยเลยนะครับ ในตอนนี้อ่ะโอ้โคตรฟินนะครับผมวันพีซตอนนี้บอกกันเลยว่าเนื้อเรื่องเร่งมากๆนะ เรามาฟังกันเลยดีกว่านะครับว่าในตอนที่ 1081 เนี่ยจะมีเรื่องราวอะไรกันบ้าง แค่ชื่อตอนก็พีคแล้วนะ โดยชื่อตอนเนี่ยนะครับผมมีชื่อตอนว่ากัปตันเรือที่ 10 ของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำคุซันนะครับโอ้แค่ชื่อก็เฟี้ยวแล้วนะครับเราก็ได้รู้แล้วว่าตัวของคุซันเนี่ยนะครับผมคือกัปตันเรือลำที่ 10 ของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนั่นเองก็เปิดเผยมาตามชื่อตอนเลย แล้วจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็จะมีฉากย้อนอดีตไปในตอนที่คุซันเนี่ยได้ตัดสินใจเข้าร่วมกับกลุ่มหนวดดำโดยคุซันเองเนี่ยนะครับผมก็ได้ถูกหนวดดำถามถึงเกี่ยวกับเรื่องชายที่มีแผลไหม้ซึ่งดูเหมือนว่าชายคนนี้เนี่ยแหละคือคนที่มีโรดโพเนกลิฟอันสุดท้ายนะครับผมแต่ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ถูกไหมว่าเขาเป็นใครและเขาอยู่ที่ไหนแต่ดูเหมือนว่าหนวดดำเองเนี่ยก็กำลังไล่ล่าวันพีซอยู่เช่นกันในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ยเราจะได้รู้แล้วนะครับว่าการปะทะกันระหว่างตัวของลอและหนวดดำดูเหมือนว่าทราฟาก้าดีวอเตอร์ลอจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้นะครับแต่โชคยังดีที่เขายังไม่ได้ถูกชิงผลปีศาจไปและเขายังไม่ได้ถูกฆ่าตายตัวของเขายังคงมีชีวิตอยู่แล้วจากนั้นเองเหตุการณ์เนี่ยก็จะตัดกลับไปที่เกาะฮาจิโนสึนะครับผมเกาะรวงผึ้งหรือว่าเกาะแห่งโจรสลัดนั่นเองที่ตัวของกราฟเนี่ยได้ทำลายเมืองไปแล้วแล้วก็ได้เข้าปะทะกับพวกลูกสมุนของกลุ่มหนวดดำดูเหมือนว่าตัวของกราฟเองเนี่ยนะครับผมจะได้จัดการพวกลูกสมุนที่เป็นลูกสมุนระดับตัวเอกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวาสโกช็อตหรือว่าซานฮวนวูฟได้ด้วยหมัดเดียวเลยนะครับผมหมัดเดียวเนี่ยจอดหมดเลยครับแต่สุดท้ายเนี่ยกราฟจะต้องมาเจอกับหนึ่งในโจรสลัดที่แข็งแกร่งที่สุดณตอนนี้นั่นก็คืออดีตพลเอกคุซันหรือว่าลูกศิษย์คนแรกของเขาในการต่อสู้ของคู่นี้เองเนี่ยเราจะได้เห็นช็อตการต่อสู้มันๆอยู่บ้างนะครับซึ่งดูเหมือนว่าตัวของกราฟเนี่ยจะได้เปรียบในการต่อสู้คู่นี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันว่าจะเป็นยังไงว่าสุดท้ายแล้วผลสรุปเนี่ยกราฟจะเอาชนะตัวของคุซันได้หรือไม่กราฟนั้นจะช่วยโคบี้ออกมาได้ไหมและนี่ก็คือเนื้อเรื่องสปอยแรกเป็นเนื้อเรื่องแรกออกมาโครงตอนก่อนละกันว่าตอนนี้เกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวตอนสปอยละเอียดออกมาเนี่ยเราจะรีบทำคลิปมาให้กับทุกคนได้ดูกันเลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ